มันจะเป็นไปได้ยังไง อย่างตาพจน์นายเทพเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ฉันเอง
แต่ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินว่าพระยาทรงสุรเดชเป็นคนวางแผน เจ้าคุณพหลเป็นหัวหน้าพะยะค่ะ
พระประสาทแกก็เป็นกบฏกับเขาด้วยเหรอ
เชิญเสด็จแต่โดยดีเถิดพะยะค่ะ
ใครเป็นหัวหน้า พระองค์บวรเดชใช่ไหม
ไม่ใช่พะยะค่ะ
แล้วใครล่ะ
ยังกราบทูลไม่ได้พะยะค่ะ
ฮะไอเด็กเมื่อวานซืนนี่แกรู้จักคนไทยดีแล้วอย่างนั้นเหรอ
ก็ทรงปกครองให้ประชาชนงมงายกันตลอดมานับร้อยนับพันปีจะหวังการยึดอำนาจให้ราบรื่นไปทีเดียวคงเป็นไปไม่ได้คงจะต้องยึดอำนาจกันต่อไปอีกหลายยก
ฉันสงสารฉันเลี้ยงแกมา นี่แกเป็นขบฏรอดจากอาญาแผ่นดินไม่ถูกตัดหัวแต่จะต้องถูกพวกเดียวกันฆ่าตายแกจำไว้